ถ้าพูดถึงการระบายความร้อนให้กับคอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะกับ ซี พี ยู หน่วยประมวลผลกลางนะครับ ก็มีหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นชุดน้ำปิด ชุดน้ำเปิด ชุดลมนะครับ และแน่นอนครับหนึ่งในชุดระบายความร้อนที่ได้รับความนิยม และน่าเชื่อถือที่สุดในท้องตลาดก็คือชุดระบายความร้อนจาก Corsair โดยเฉพาะชุดน้ำปิดครับ และรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ที่สุดเลย นั่นก็คือ CORSAIR H ร้อย ไอ Platinum ที่เป็น อาร์ จี บี เขาจะมีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราตามไปดูได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินลุนกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ด้านขวามือของผมหรือด้านหน้าของเพื่อนๆทุกท่านคือชุดน้ำจาก Corsair ในรุ่น H ร้อย ไอ Platinum นะครับ ซึ่งเป็น อาร์ จี บี ด้วย ในราคาที่เขาขายอยู่ในปัจจุบันอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ เป็นชุดน้ำสองตอนนะครับ มีหม้อน้ำขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบคูณสอง หรือ สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนั่นเอง มาพร้อมพัดลม สอง ตัวนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ในรุ่น เอ็ม แอล Pro ที่เป็น อาร์ จี บี นะครับ โดยพัดลม เอ็ม แอล Pro อาร์ จี บี ที่ใส่มาให้ในตัวชุดน้ำชุดนี้ นอกจากที่จะมีไฟที่สวยงามปรับระดับได้ตามความต้องการปรับสีปรับแสงได้ผ่านซอฟต์แวร์ ไอ คิว แล้วนะครับ ตัวฟีเจอร์ในตัวพัดลมตัวนี้ยังล้ำกว่า เพราะว่าเขาใช้ ลูกปืนแบบที่เป็นแม่เหล็กนะครับ ในการหมุนมันจะไม่มีส่งเสียงดังและอายุการใช้งานนั้นยาวนานอย่างแน่นอน จะไม่ใช่ลูกปืนแบบที่เป็นเมนวลเป็นลูกบอลอะไรข้างในนะครับ เป็นแม่เหล็กที่เหนี่ยวนำกันอยู่บริเวณด้านใน มีความเย็นที่มากขึ้นด้วยนะครับ ด้วยการออกแบบของพัดลมแบบ เอ็ม แอล เนี่ยทำให้ความร้อนการลดความร้อนในส่วนของหม้อน้ำเป็นไปได้อย่างดีขึ้น และตัวหม้อน้ำเองก็เป็นหม้อน้ำแบบอลูมิเนียมที่ทำมาใหม่นะครับ มีการดีไซน์ที่ดีขึ้น ตัวสายยางนะครับ จะเป็นสายยางที่หุ้มด้วยผ้าถักนะครับ ทำให้การบิดงอของสายนั้นไม่บิดงอง่ายจนเกินไป ทำให้ยาง ตัวทิวบ์ข้างในนั้นไม่พับนะครับ สามารถจัดแต่งองค์ทรงเครื่องได้เป็นอย่างดี ไฟนะครับในตัวปั๊มน้ำนะครับ จะมี สิบหก โซน สามารถปรับแต่งได้ตามความชอบความต้องการเลย ด้านในการออกแบบของตัวหน้าสัมผัสนะครับ ตัวปั๊มตัวบล็อกต่างๆ มีการออกแบบที่พิเศษมากยิ่งขึ้น สามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับ มีการออกแบบที่ประณีตทำให้มีความเย็นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ การดีไซน์และการออกแบบจะมาในโทนสีดำ และที่สำคัญนะครับ ประกอบได้ค่อนข้างง่ายมาก รองรับไปตั้งแต่ เอ เอ็ม โฟ หรือแม้จะเป็น Core ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด และ ไอ เก้า ใน Gen เก่าๆก็ยังรองรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gen สอง Gen สาม Gen สี่ หรือแม้แต่ Gen ห้า มาจนถึง Gen เก้า ในปัจจุบัน รองรับ เอ เอ็ม โฟร์ ได้เลยในทันทีรวมถึงรองรับ Threadripper กันด้วยนะครับ นี่คือซอฟต์แวร์นะครับที่สามารถใช้ปรับแต่ง เอช หนึ่งศูนย์ ไอ RGB Platinum ได้ง่ายมากนะครับ รวมถึงปรับแต่ง Gaming Gear ของทาง Corsair ชุดไฟของทาง Corsair พัดลมของทาง Corsair ได้หมดเลย โดยสามารถปรับแต่งได้ผ่านการคลิกเข้าไปเลยนะครับที่อุปกรณ์จะเจอกับบริเวณด้านซ้ายนะครับ ซึ่งมีหัวข้อเยอะแยะมากมายเลย ก็จะเป็น Lighting Effect Performance Graphic Notification Light Setup นะครับ ตรงนี้จะเป็นสีของตัวชุดน้ำของเรานะครับ ตัวปั๊มสวยมากเลยนะ ซึ่งจะมี แอล อี ดี ทั้งหมด สิบหก ดวงนะครับ แล้วเขาจะบอกสถานะของรอบพัดลมนะครับ ซึ่งเป็นตัว เอ็ม แอล Pro และอุณหภูมิที่เกิดขึ้นในบริเวณตรงนี้ Lighting Effect นะครับ ก็คือสีไฟซึ่งเราสามารถปรับแต่งได้หลากหลายรูปแบบตามแต่ใจเราชอบเลยนะครับ นี่ฮะ ยกตัวอย่างให้ดูเช่น Whizzer อันนี้จะปรับตามอุณหภูมิ จะปรับตามสีนะครับ ที่จะสลับสีกันไปตามแต่ใจชอบเลยนะครับ มีอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งสามารถซื้อมาลองปรับเล่นกันได้นะครับ ที่สำคัญคือสามารถ custom และใช้ Corsair Link ลิงก์กับฮาร์ดแวร์อื่นได้อย่างสบายๆเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเป็น Spiral Rainbow เป็นสีโหมดเดิมไว้ก่อนนะครับ แน่นอนครับ นอกจากนี้ยังมีในหัวข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็คือหัวข้อของ Performance เราสามารถเลือกโหมดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดเงียบ โหมด Balance โหมด Extreme Hardcore หรือแม้แต่ Zero อาร์ พี เอ็ม รวมถึงถ้าเราเป็นคนที่concern เรื่องความร้อนจริงๆ พัดลมชุดนี้นะครับ เอ็ม แอล Pro สามารถเร่งรอบพัดลมนะครับ ด้วยการปรับให้มันไปจนถึง สามพัน รอบได้นะครับ เพียงแค่ Custom Profile ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะเร่งรอบพัดลมขึ้นไปตามที่เราต้องการได้เลยในทันทีนะครับ เรียกได้ว่าเย็นขี้แตกขี้แตกแน่นอนสำหรับคนที่อยากได้ความเย็นและความสวยจากชุดน้ำตัวนี้ โหมดอื่นก็จะมีเพิ่มเติมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกราฟิกตรงนี้จะเป็นในส่วนของการเช็คนะครับ รอบพัดลมและอุณหภูมิได้ Notification คือการแจ้งเตือนต่างๆ ซึ่งเราสามารถ add ได้ Lighting Setup คือการเซตนะครับตัวพัดลมที่ต่อเพิ่มจากตัวหม้อน้ำได้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งนี่คือซอฟต์แวร์ของ iCUE เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบในส่วนของประสิทธิภาพกันเลยครับ H ร้อย ไอ Platinum RGB ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นชุดน้ำหนึ่งตัวที่ทำผลงานได้ดีนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ เมื่อเปรียบเทียบกับตัว H ร้อย ไอ Pro ธรรมดาที่ไม่มี อาร์ จี บี แล้วก็ไม่ได้พัดลมตัวนี้ด้วยนะครับ อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ต่างกัน สี่ร้อย ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับ โดยเฉพาะกับคนที่ชอบการ overclock หรือแม้แต่แต่งคอม เพราะว่าแม้แต่ ไอ เก้า นะครับ ก็ยังเอาอยู่ในการ overclock ปรับแต่งความเร็วเพิ่มเติมเข้ามา ADBIG ก็ขอแนะนำเลยสำหรับชุดน้ำตัวนี้ ใครที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยจากตัวแทนจำหน่าย Corsair ชั้นนำทั่วประเทศไทย อยากให้รีวิวชุดน้ำตัวไหนอีกนั้น สามารถพิมพ์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ รวมถึงอยากดูอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามในส่วนของ YouTube ADBIG และเพจ BIG นะครับ Big โดย ADBIG ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ